ประกาศครับประกาศจันทร์พุธศุกร์ผมจะพยายามลงคลิปนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์จะ live stream นะครับขอบคุณครับ
แค่นี้
ก็คือเราโดนดูดใช่ก็คือเราโดนดูดเข้ามาในโลกอย่างนี้ผ่านทางทีวี
เอ้า
อ่ะต่ออีก มันบอกว่าเราโดนดูดเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
เราต้องวนอย่างนี้ไปเรื่อย เชย
ใช่ ดีไม่ดีมันก็กำลังให้เราเล่น chapter 2อยู่ก็ได้ วิ่งได้ละ โอเคอะไรทีนี้
ไม่ได้
Don't get อะไรอ่ะ พี่อ่ะดูไหน นี่นี่นี่
Don't get loot อีกแล้วเหรอเจอ Stand อีกแล้วเหรอ
สแตนเหรอ
บีม
ไม่ทำมันผมขอดูโคมไฟก่อนนะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรน่าสนใจไม่ใช่วะ
โอ้กูเจอตัวกูเองอีกแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วบีมวิ่งแล้วว่า
ลาก่อนพี่ชาย
ลาอะไรเข้าห้อง
เหมือนเดิมโอ้ยเฮียเจอตัวเอง
save เข้าห้อง save เว้ย
ไฟสีแดงนี่คืออะไรอะ
บีมมันวิ่งไปหานายบีมวิ่งไปหานายอีกแล้ว
ตั้ง โอ้ หมายแล้วไง ที่ มันเอากลไกของไอ้นี่มาเล่นอ่ะ มันเอากลไกของด่านแรกมา เล่นยากจัดเลย เอ้ยเหี้ยเจอตัวเอง คนหนึ่งล่อไม่ไหวอ่ะจริงๆมึงไม่ต้องมาย่องไอ้สัตว์กูรู้เอ้ยเหี้ยเอ้ยกูติดเสา
ต้องไปหา puzzle ก่อน
ไอ้พี่ชาย ผมเจอแล้วพี่
ไอ้บี มมันตามตูดมึง puzzle อะไรวะนายได้ puzzle อะไรมา
มันเป็น puzzle เหมือนไอ้ด่านแรกอะแต่มันยากกว่า
มึงช่วยบอกว่าขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายโอเคป่ะนับจากบนไปลงล่าง
ขวาขวาตรงมันอยู่ทางซ้ายตรงกำแพงที่มีเสากวนตีนอยู่ตรงกลาง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไอ้รหัสที่นายเห็นน่ะ มันนับจากบนลงล่างเอาเป็นซ้ายขวาซ้ายขวานะโอเคป่ะพี่มีเครื่องอยู่ใกล้
อ๋อ อืม
ถึงยัง
ซ้ายขวาซ้ายขวาเพิ่งถึง
ถึงแล้วบอกนะ
ถึงแล้ว
รหัสหน่อย
เปิดเปิดปิดเปิดปิด
เปิดเปิดอะไรนะ
เปิดเปิด เปิดเปิดปิดเปิดปิด
เปิดเปิด อีกทีดิ
อ๋อของใครของมันพี่
ไม่ใช่
ทางซ้ายคือรหัสละทางซ้ายคือรหัสทางขวาคือที่เรากดพี่ที่เราดูดิมันจะเขียนปิดเขียนเปิดเลยทางขวา หนึ่งหนึ่งทับห้า อันนี้อ่ะปิดเอาของผมก็ปิดสามตัวเปิดสองตัวกดส่งได้เลย
มึงไม่ให้กูผ่านด่านเลยมั้ง
2/5เฮ้ยพี่ชายข้างหลังผม
อะไรไม่ใช่กูไม่ใช่กู
พี่ชาย พี่ชายอยู่ตามหลังผมพี่ชาย ผมกลัว อ่า
ไอ้บีม
อ่ะแป๊บนึงผมออกก่อนโอเค
ใช่ใช่ใช่ออกก่อน
อ่ะอ่ะโอเคที่พี่ชายเนาะ
คือยังไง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 
คือทางซ้ายอ่ะคือรหัสทางขวาคือสิ่งที่จะต้องทำให้เหมือนกับทางซ้าย
โอเคโอ้ยเหี้ยย่องมาด้วย
เอ้ยเกียเกีย
เอ้า
แค่นี้แหละ
อุ้ย มีสองตัวเลยเหรอ
สองผมทำได้2/5แล้วอ่ะ
ด้านซ้ายยังไม่ได้เปิดใช่ป่ะ
จะทำเองเอ้ยมึงมาพอดีกูขอเวลาแค่2 วิอ่ะ ใช่ทำอะไรก็ได้
สปอนได้อะ
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
มึงอะทำอะไร
เพราะว่า
หรือต้องแอบปะ
เอ้ยกูขี้เกียจแอบไปเนี่ย
เอ้า
เอ้า บอกไงอ่ะ
เอาเหนื่อย
เอ้า โอเคผมขอเวลาแป๊บนึงบอกด้วยกัน อ่าปิดเอ้ยไม่ใช่เปิด
ไอ้บีมมันมาแล้วบีม
ปิด ปิดเปิดเปิดส่งรหัส
กูก็ต้องมาตายให้มึงเพราะมึงแก้รหัสอยู่ ไอ้ห่าเอ้ย โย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 อ่ะ
พี่เรามามองจอผมแล้วเป็นพี่ดัง
นู่นนู่น moonwalk moonwalk moonwalk
เนี่ย ไปละ
เออบีมล่อไปเลยบีมวิ่งไปซ้าย
โอ้ตัวพี่ชายเต็มหมดเลย
หวยเอ้ย
ซ้ายก็มีใช่ไหมล่ะเออผมรู้ ผมเป็นแล้วล่ะ
อ๋อรู้แล้วพี่ทำไงพี่ดักสปอยมันอยู่หน้าบ้านเราเดี๋ยว
พี่ดักให้หน่อยเดี๋ยวผมแก้ไขงั้นอะ ผมหานี่อยู่ สเต็ปขาวๆ อันเนี้ยเนี่ยเปิดปิด ปิดเปิดเปิดอีไปทัน มันมีมากกว่าหนึ่งคนอะ เกมไม่ต้องย่องมา
ดิบดิบดิบ เอ้า เอาแทงกูอยู่คนเดียวเลย โอ้
อะไรเนี่ยเปิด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 ส่ง เสร็จหนึ่งอันเหลือสุดท้าย
เอาซ้ายหน้าอยู่แถวกลางอะ
ผมเจอแล้วแหละ อ่าปิด เปิด เสร็จแล้ว 5/5แล้วแต่เหลือหาลิฟต์เพื่อนกลับไปหาพี่
เดินตามพี่เต็มเลย
ผมอยู่ตรงทางเข้า ถ้าพี่เจอลิฟต์ก็อ๋อพี่จะกลับมาทางเข้า ทางออกคือทางเข้าเลย
โอเคพี่วิ่งอยู่
พี่ชายมาดักหน้าตัวหนึ่ง เดี๋ยวแฟตอะเจ๊ โอ้มันไม่ให้กระโดดอ่ะ
พี่ลงได้เร็วกว่าไง
อะไรอ่ะ
มันออกได้ปะ
เข้าไม่ได้พี่ ผมเข้าไม่ได้เฉยแต่ว่าตามพี่ไปด้วยแหละ
โหลดวะโหลดวะโหลดนะ
โหลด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 
เอ้าเจอได้ไงอะ
ไม่รู้
<laughs> หน้าง่วงมากเลย น่าจะ
ตรงคือง่วงก็ง่วงไงพี่ก็รู้อยู่ว่าตัวละครผมทำไมให้ง่วงอ่ะ
ง่วงอยู่
เป็นหน้าที่ดูดีที่สุดแล้วอ่ะนั้นนะแต่ตอนนู่นเลยของโรบอกอ่ะ
ป่ะ
อะ ล็อกเกอร์เหรอฮาร์ดล็อกเกอร์เราเจอคนดังอ่ะเขี่ยสองทาง ขอวนขวานะ
อ่ะงั้นพี่ทางนี้
แค่ เชื่อมหนึ่ง
เจอล็อกเกอร์
อันนี้ประตูเฉย
เจอล็อก
ประตู ผมเจอประตูล็อกอ่ะ
เออพี่เจอล็อกเกอร์ในล็อกเกอร์แล้วล็อกเกอร์แล้วล็อกเกอร์อีก
หากุญแจเนี่ย หากุญแจมั้งเพราะว่าผมเจอประตูหนึ่งมันล็อกอยู่อ่ะ มันไม่ได้บอกว่าต้องการอะไรอะ อะไรฉันไม่คิดว่าฉันคนที่นี่ เอ้ยโอเอาจะขอบคุณพี่ชาย
เอาพี่กดถูกก่อนเนี่ย
ใช่พี่กดถูก มาแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
ผู้กำกับเราไป ที่ห้างเช่นเดียวกับที่ไม่ได้เป็นสถานที่ถ่ายทำ
นี่ทางนี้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 
ถ่ายทำอะไรอ่ะ เงามันก็ทำมาดีเกินผมเห็นเงาพี่ชายแบบวิ่งแบบ smooth มากเลย ถ้าฉันตกลงมาเอาอ่านไม่ทันเอา
เอามึงลงไปเลยไม่ไต่ตองเลยอะ
ไม่ใส่ไม่ต้อง อะไรอะ you not safe หรอ
ตรงนี้ไม่ปลอดภัย
แล้วไงแต่ตอนนี้มี exit
เอ็กซิกไม่ได้
จิบหาย
อ๋อประตูมันเปิดแล้วประตูด้านล่างเปิดแล้ว
มันแค่เปิดมาเชื่อมกันนี่
ไม่ประตูแดงมันก็ต้องเปิดดิ นั่นไง
นี่ลูกกรงอันนี้เปิด แล้วเดี๋ยวเราต้องกลับ
อ๋อครับ
แล้วเดี๋ยวเราต้องกลับมาอีกเพราะว่ามีอีกหนึ่งสองสามสามประตู ไอ้เหี้ย กำลังจะตีพ่อที่แม่
เฮ้ย ตัวเดิมเลยไปไปไป
จะเดิม เจอมันแล้วแหละงานนี้
บีม
ครับ
3 เดือน3 เดือน